แทมแทมแทมสวัสดีครับ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ พาไปท่องยุทธจักรอีกแล้วนะครับ วันนี้ว่า พอดีที่ เทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับเขาจัด แคมป์เกาะกลางน้ำนะครับเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ ก็เลยจะพา FC นะครับ ทุกท่านนะครับ ไป เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ ไปดู บรรยากาศว่าเป็นไงมั่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะครับ
<coughs> ก็ขายอยู่ เขาบอกจะเป็น ถือแน่ เอ๊ะ ถือที่แบบแป้งลาย
คือยัง
น้องลูก
กินน้ำเนี่ย โอ้มีตลาดนัดนะครับ นี่ขนมครกร้านนี้อร่อยนะครับนี่
แล้วไปอีกคนนะ นี่ก็สวยนะเนี่ย นี่ก็สวย เออ นั่น ถือแค่
ถึงบริเวณงานแล้วนะครับ
ครับ
มาลงทะเบียนก่อน
เข้าทางนี้ก็ได้
แคมป์กลางเกาะ ไปยัง
อะไรบัดดีเธอบ่มา กำลังออกมาค่ะ
ค่ะ
อันนี้นมคุณธรรมค่ะ นมคุณธรรม
มันอยากเกิดเป็นอะไร แล้วก็หยำมันทุกวัน
ตอนนี้เขาอยู่อ่านไม้
เข้าไปได้ไหม แต่ไม่ได้เป็นแนวหน้าเป็นอะไรใช่ไหม
ไปเลย
เป็น นั่น
มือหักเออเจ๊สิบคนเหมือนถึงรถชนตรงขาเลยเหมือนมือนั้นเลยเออ
เข้ามาในบริเวณงานนะครับ
อยากเป็นครีเอเตอร์มือใหม่
ทางนู้นมีดนตรีเล่นด้วยนะครับ มีอาหารขาย โซนทางนี้ เป็นโซนกลางเต็นท์ ชม ก็แบ่งเป็น กั้นไปเลยนะครับ ส่วนของกลุ่มกางเต็นท์นะครับ เมื่อกลางวันนี่ร้อนอากาศมาเริ่มเย็นแล้ว ยาวเลยนะครับ ในรถนอนในรถก็มีนะครับนี่ก็ง่ายดี รถเก๋ง ยาวเลย อยู่ในรถตู้
จะนอนคอยเธอกลับมา หน่อยปีนี้ของดาวที่4 องศา คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบนดอย
โอ้ ตรงนู้นก็เป็น แม่น้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู มีเสียงเพลง
วันนี้ใจไม่ดีแล้วนะที่รอเธอกลับมา
เห็นแล้ว
โอเคเนาะ
เขาไปฐาน จะพาเดินที่เดี๋ยวตอนที่หนึ่ง
มิกกี้พา ทัวร์แคมป์
ไอ้ที่ไปทางนู้นเมื่อกี้เดินจากทางนี้ นี่เดินไปทางที่เดินไปข้างหน้า
ครับ
นั่นยังบ้า
โอ้นี่บ่ป้าป้าอยู่ตรงนี้บ่นึกว่าติอยู่ทางนู้น ระวังรถนะครับ
เซียนไหม
เซียนเซียนเซียน
เออ อะไร กล้วยยาก
อันนี้ มันต้องห่วงมันดอกน้องมิกนั่นสวัสดีค่ะ <laughs> มันต้องห่วงดอกคุณมิกนี่นั่นคุณมิกเนาะคุณมิกคุณมิกว่าเซียนไหมคุณมิกว่า <laughs> เอาแจ่วฮ้อนมาอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ uncle มาตั้งวงอยู่ตรงนี้วะ
ใครจะกินใช่เถอะวะ
ตั้งนี้ก็ได้เพราะว่าคนเขาจะนั่งกัน
ฮะ
ตั้งนี้ก็ได้เพราะ
ใครจะกิน
เออเดี๋ยวจะไปยกมา เฮ้ยนี่เอามารถมาจอดนี่
ใครจะกินเนี่ย
อันนี้ เพิ่น
เอามาเจ็ดเหรอเปล่าเพื่อนมาเจ็ด
ไปไปเดินเล่น
ไปไปเดินเล่น
ของน้อยอยู่นะ
ฮะ เขาขายอะไรมั่งไปดูสิ
มาขี้เกียจไป
ระวังโดนลิขสิทธิ์เพลงนะ
ครับ
นี่เพลงอันนี้ก็เกี่ยว
เออ อะไร ยำ ฟังเลย
โต๊ะมาพี่
โลโก้ครับ
นี่จะไป
อะไร
ร้านหันษา
โอ้หันสารนมสดที่เราไปกินทุกวัน
ใช่
ประจำใช่ไหม
มาที่เอตี้มา
เหรอ
พี่ก็อยากกิน พี่ก็อยากชอบทาน
โอ้ อยากหมุนวงล้อไหม ซื้อ100หมุนวงล้อ
บ๊ายบาย
อ๋อไม่ได้ซ้อมตัวที ดูตะวันนับคืนราตรีผ่านไป ดาวเดินเคลื่อนหมุน
อดีเอาเวนาโซ่ไหม
ฮะ อู้บ้านหลังใหญ่มาก
นี่ ไปดูก่อน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งดูร้านค้าเยอะมาก
โอ้ เออ เต้นเยอะมากเนาะ ไป
ร้านค้าก็คือเต็นท์
โอ้ติโอ้ค่ะ
เต็นท์ก็คือร้านค้า
โอเค
อันนี้เป็นเต็นท์เต็นท์น้อยมากนะตรงนี้ มีร้านค้าเยอะ
อืม
เยอะกว่าเต็นท์เห็นไหม
ครับ
นี่ ร้านค้าโคตรเยอะ
อืม
ไป
ไปไป
ไปร้านค้าของพี่กัน
ไปไป
เอาสวย
เออ
ๆมา
ที่นั่งข้างหน้ายังว่างนะครับเผื่อจะมาจับมาจองกันได้นะครับวลีเด็ดประจำวงนะครับขออนุญาตดื่มน้ำสักนิดหนึ่งนะครับ
มา
อาทิตย์หน้ากี้ใหม่ไหมนี่
วิวอะ
สดชื่นนะครับ
อาทิตย์หน้าที่พาอังเคิลมานอนนี่วะ
ยินดีต้อนรับท่านที่มาใหม่นะครับผมเข้าสู่งานแคมป์กลางเกาะประจำปี 2568 นะครับผม ก็ปีนี้นะครับอยู่กับพวกเราสามหนุ่มนะครับ
นี่นะครับไปเต็นท์นะครับ
ที่นอนนี่ไหมนี่ เอาแม่นิ่มไปไหนล่ะ นะ โอ้
มีอาหารเช้าด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ อันนี้ย่า
อืมคุณย่า
อืม
อืม
นี่
อืม มีอาหารเย็นนี่อาหารเช้าแน่เลย
นี่มีของเยอะเลย อันนี้คือที่นอนนั่นนี่วันนี้จะนอนเต็นท์
มันที่เด่นไหนอังเคิลดีเว้ย
นี่
อื ไปดูที่เตามีอะไรกินบ้าง
นี่เดี๋ยวพาไปดูเตาว่านี่มีอะไร อันนี้แปลกๆนะที่มันเป็นสีชมพูอะ ชมพู อันนี้ไม่ใช่จุดไฟชมพูนะอันนี้จุดไฟธรรมดานี่ไม่ใช่ไฟชมพูนะนี่
เดินหมาล่านะครับรายการต่อไป
อันนี้แค่เป็น ตามกล้องเฉยๆกล้องไม่ค่อยดีหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ไอตี้ป้าไปเดินเล่น
หาด้วย
นี่อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะ นี่มีดาวเวกเกิน เนี่ย เวกจริงไหมไม่จริง รีวิวกันรีวิวกันนี้ต้นคริสต์มาส
นั่งที่เราพอ
แต่แค่นี้นะตรงนี้มีเก้าอี้ขวาง นี่
จักทายเลย
เอาไฟช็อต
ไหนกินอย่างอีบอลทั้งหมดของขายหลาย ฮะ
นี่ส่วน อันนี้ก็เป็นเพื่อนเฉย เพื่อนป้านะ
ได้เลย นั่นแหละเลยว่าจะเอามาย่างเลยดูหรือว่าหน่อยจะเอามาย่างไม่ต้องย่าง
ป้าไปเดินเล่น
ไปเลยกับมิมาเดินขึ้นมา
เอาแดงมะนาวโซดาด้วย
มันเปียกอ่ะนะ ไม่ ต้องวางไว้ข้างบนนะลูก เปียกพื้นนั่นแหละ
เออตรงนั้นนะโถ
อุ้ยแม่พอแล้วบนตรงนี้ด้วยเอาค่ะพอแล้วค่ะ
ป้า
กินข้าวจีกิน มาซื้อให้ไป เขาไม่ฟังให้ น้ำแข็งแก้วยืนนู่นก็ได้ แป้นน้ำเขาหนุน เอากระติกบ่ล่ะจะเอาไปใส่ให้
สงสารเวลาตั้งไกล
มีกระติกบ่
ใจฉันยังคง
พุ่นซื้อมาอยู่น้ำแข็งอยู่ทางพุ่น
คิดถึงคืนผ่านมา
ไป
ไม่ใช่ที่หน้าตานะครับไม่ใช่ผิดนะครับ
ภาพนิ่งยัง
ผิด
มาทำอะไรคุณบัญชา
มุดนะครับ
มาแคมป์เกาะกลางน้ำครับที่ศรีสะเกษ
นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่ผมรู้สึกว่า
แคมปิ้งเกาะกลางน้ำ
ไม่เคยลองร้องว่ะนะครับยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ยัง <laughs> เพิ่งหัดกันอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปแสดงตอนแรกจะไปแสดงซ้อมว่าจะเอาไปเปิดตัวที่นั่นซ้อมลมใหญ่นะครับแต่ว่าเล่นชิวๆไปนะครับว่าไงครับสุดหล่อ
อืม
น้ำเดือดแล้ว
ตรงนี้แหล้ว
ชื่ออะไรครับ
สวยดี
ลำไล น่ารักจังเลยนะครับ มีออกลวดลายซะด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเพลงช้าแต่ว่าสเต็ปมานะครับ
นี่สิก็ได้นี่ เห็นบ่นี่ เอาถ่ายภาพนิ่งก่อน
นี่ถ่ายภาพนี้ อ่า เดือดละ แจ่วฮ้อน
เจียวฮ้อนครับ เสียงดังอย่างนี้แหละ <laughs> มันดัง
อ๋อ
โอเคนะครับวันนี้
ยอผู้หญิงนอเนน 2449 ครับเคลื่อนรถให้ด้วยนะครับ
ยาวๆ พามาเที่ยว ตั้งแคมป์ที่เกาะกลางน้ำ
ยอผู้หญิงนอเนน 2449 นะครับ
เป็นปีที่5นะครับที่จัดนะครับของเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับวันนี้
2449ครับรบกวน เคลื่อนรถให้ด้วยนะครับ
อากาศ ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับวันนี้
ขอบคุณมากนะครับ
รู้สึกตกไปทางร้อนๆด้วยซ้ำไป
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
นะครับ ไม่ลมไม่อะไรถ้ามีลมมานิดหน่อยก็โอเค โอเคนะครับ
เมื่อกี้เดินเข้าป่าไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปกับ
คลิปนี้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ก็พามากินมาเที่ยวนะครับที่เกาะกลางน้ำคลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ใจ เพียงลอย